มาตรวจแปลงโกโก้ ไอ เอ็ม วัน นะคะ ที่จังหวัดหนองบัวลำภูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโกโก้สวนคุณยายแล้วก็โกโก้แม่ออสนะคะอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ วันนี้ฝนก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปตรวจแปลงโกโก้ ไอ เอ็ม วัน นะคะ ที่จังหวัดหนองบัวลำภูกันนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะต้องปรับแต่งตรงไหนบ้างนะคะ จะต้องมีให้ข้อมูลเกษตรกรเพิ่มตรงไหนบ้างนะคะ หนึ่งในข้อดีนะคะในการ สั่งซื้อนะคะต้นกล้า ไอ เอ็ม วัน หนึ่ง กับทางสวนแม่ออสนะคะ แล้วก็ทางสวน คุณยายอุตรดิตถ์นะคะ ก็หนึ่งเลยนะคะ ข้อดีข้อหนึ่งเลยก็คือเราจะได้พันธุ์ ไอ เอ็ม วัน หนึ่ง นะคะ ที่ตรงจาก นะคะ ดอกเตอร์สันละอองศรีเลยนะคะ ก็คือเป็นพันธุ์โกโก้ ไอ เอ็ม วัน หนึ่ง แท้นั่นเองนะคะ แล้วก็สองก็คือทางเรานะคะก็มีทีมงานนะคะที่คอยช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโกโก้เป็นพืชตัวใหม่ใช่ไหมคะ ทางเกษตรกรยังไม่ค่อยมีความชำนาญในการปลูกมากนักนะคะ เรามีทีมงานมืออาชีพนะคะ ที่คอยเดินตามไปกับนะคะ เกษตรกรให้ความรู้ต่างๆนะคะ ให้เทคนิคข้อมูลต่างๆเลยนะคะ มีแบบนี้แล้วนะคะ เรามีทีมงานมืออาชีพแล้วนะคะ เกษตรกรก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะต้องลองผิดลองถูกเองนะคะ เดินบนทาง ความรู้ความสำเร็จที่เราส่งให้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปต่อยอดนะคะ ปฏิบัติตามนั่นเองนะคะ แค่นี้ก็จะได้โกโก้นะคะ ที่มีคุณภาพนะ ส่งตรงโรงงานนะคะ ทางโรงงานของเรานะคะ ก็ส่งที่บริษัทมากลินนะคะ แล้วก็เป็นบริษัทของดอกเตอร์สารละอองศรีอยู่ที่เชียงใหม่เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมสวนโกโก้ที่ จังหวัดหนองบัวลำภูกันเลยนะคะ ตรวจแปลงนะคะ จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ สิ่งที่พบนะคะก็จะมีสองจุดใหญ่ๆนะคะ
ให้มันร้อนแล้วมันก็รากเน่า
ก็คือ
มางเขาปลูก
ขุดหลุมลึกเกินไปนะคะ
สับไปอีกสับไปอีกยังไม่หมดยังขึ้นมาไม่หมด
แล้วก็ข้อสองก็คือ เกี่ยวกับร่มเงาบังแดดด้านบนให้กับโกโก้นั่นเองนะคะ
เออน่ะน่ะยังดำอยู่น่ะเออนั่นแหละ
ทีนี้นะคะมาดูการขุดหลุมลึกนะคะ วิธีแก้ไขก็คือให้ขุดหลุมนะคะ ห้าสิบคูณห้าสิบ นะคะ ผสมนะคะมูลสัตว์หนึ่งส่วน
อืม นั่นแหละ ต้องการให้ไอ้ดำๆเนี่ย มันมันกระจาย ตอนนี้มันเป็นหน้าเป็นชั้นๆอยู่ เหมือนขนมปังทา ทาครีมไว้อะทาเนยไว้อะ แยมโล แยมโลไหนขอดูหน่อย
โอ้
เนี่ยยังเป็นก้อนอยู่ข้างในนี่ดำๆไม่เป็นไร อ่าโอเคแล้ว
ฝนตกมามันจะละลายเองมั้ง
เออ เพราะว่าใส่ตรงกลางเลย ตั้งตั้ง
นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ความรู้ไปอีกแล้วมื้อนี้
อ่า ดูให้มันดูตรงเนี้ยลุงตรงต้นเนี่ย มันยังสูงน้อยกว่าดินนี่ ต้องเอาดินใส่ไปอีก
สูงขึ้น
ให้มันสูงเท่ากับพื้น ไอ้โคนต้นเนี้ย ให้มันสูงเท่ากับพื้น ยกออกก่อน เออ ยกออกก่อนใส่ดินเข้าไปเยอะๆอึ๊บ เออใส่ดินอีกหน่อยนึง ไม่ต้องกดไม่ต้องกดเออใส่ไปเลย เออเอาให้ต้นมันสูงเสมอกับพื้นเออใช่ค่ะเอาไว้ตรงกลางกลางหลุม
แล้วก็ข้อสามนะคะนำหน้าดินกลบให้เต็มหลุมพูนๆเหมือนกับหลังเต่านะคะ
เออ เพราะว่าตรงกลางหลุมเราเจาะไว้ลึกใช่ไหมล่ะ
สี่ปลูกให้ดินในถุงอ่ะ
ต้นเอาต้นตรงๆ
ในถุงกล้านะคะ เสมอกับดินปากถุงเลยนะคะไม่ให้ฝังลึกนั่นเองนะคะ
อ่าแล้วก็เนี่ยกบกบเหมือนเมื่อกี้เนี่ยพูนๆเหมือนเดิม
ทีนี้นะคะในการบังร่มเงาของต้นกล้าโกโก้นะคะ
นะคะ
เมื่อ
อ่าปนปนนอนหน่อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตอนต้นกล้าต้นกล้าโกโก้นะคะเขายังเล็กๆอยู่นะคะ เขาต้องการร่มเงามากๆเลยนะคะ
มาที่หน้ารางวัลให้เด็กเลย
ให้บังนะคะ บังแดดนะคะ
<laughs>
ตามแล้วอ่ะ
สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็สำหรับแดดบ่ายนะคะ หรือว่าปักไม้สามด้านคลุมเลยนะคะ
เป็นแรงใจ
ดีเลย
ก็จะช่วยให้กับโกโก้นะคะ
จะตีดีเว้ย
ไม่โดนแดดเผาใบไหม้นั่นเองนะคะ ในช่วงแรกของโกโก้นะคะ เขาจะต้องการร่มเงานะคะ
ที่บ้านก็ปลูกนี่
ค่ะ
เราจะต้องหาที่บังแดดให้กับโกโก้นะคะ
นิดหน่อย
หรือว่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีสวนผลไม้อื่นๆอยู่แล้ว
<laughs>
ไม่ว่าจะเป็นสวนปาล์มสวน อ่า อะไรล่ะ สวนยางนะคะ ก็สามารถที่จะปลูกโกโก้เสริมได้เลยในระบบผสมผสานนะคะ เพราะว่าหรือว่าปลูกต้นกล้วยก็ได้นะคะ เพื่อที่จะบังแดดให้ต้นกล้าโกโก้ในช่วงที่เขาเล็กๆนะคะ พอใหญ่พอเขาโตขึ้นเขาก็จะสามารถที่จะดูแลตัวเองของเขาได้แล้วนะคะ โอเค ก็หวังว่าข้อมูลต่างๆนะคะ จะเป็นประโยชน์กับทางเกษตรกรนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สอบถามหรือว่าคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็ทางโกโก้สวนคุณยายอุตรดิตถ์ แล้วก็สวนโกโก้แม่ออสนะคะ อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ ก็จะนำข้อมูลดีๆมาให้มาแบ่งปันเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ